เอาออกเทนเขาต่อยมันไม่โดน
อีอ้วนต่อย <laughs> ก็เห็น ก็เห็นเธอต่อยตูดมันเขาลงบ้านเลย
ฝั่งนู้นมีคน
เฮ้ยเห็นอะไรม่วงๆ
เฮ้ยอีวัน
เขาไม่มีปืนแล้วอ่ะ
นั่นแหละก็เอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอชาร์จ อีอ้วน โอ้ย
ก็ตรงมันยังไม่เขาไปอืออ่ะปวดอือเลยอ่ะ
ขึ้นไปด้านบนเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยมัน
หมอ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  หมอจะแตกหมอจะแตก หมอน็อก ก็แตกออกเทนก็แตก
เขาเขายิงตัวอื่นอยู่
เอาออกเทนไม่ก็เอ้ยนี่ไงมีคนยิงกัน เฮ้ยเอาเลย <laughs> เอาเลย เอาเลย
ไปไหน
เพื่อนมาเพื่อนมา ก็แตก
ไปเลย
ด้านหน้านี่ใช่ไหมเอ้ยอุ้ยเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงกันยิงกัน
เดี๋ยวรออยู่นี่ก็ได้เขาว่ามันมาแน่เลย
เฮ้ยมันมามันมามันหน้าหน้าเธอเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขาดไปด้วยเปล่า
แอดก็แตกแอดก็แตก
ก็แตกก็แตกก็แตก
ก็แตกอีกตัวก็แตกอีกตัว
ไล่ไม่ได้อ่ะมันลงไปข้างล่างอ่ะ เทียบปวดอึ
น็อกตัวหนึ่ง ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเดี๋ยวตี้อื่นยิง
มันมีคนอยู่ข้างบนนะ เราอาจจะโดนเสือกใส่
กูยิงมึงไม่โดนได้ยังไง เออ
ไปหมด
เชี่ยใครยิงกันอีกอ่ะ เอ้า
เออ เอ้า
<laughs> เขาหันหลังแล้วมันสไลด์ไปด้านหลัง เอาเลยเลยใส่เลย เดือดเดือดเอาเดือดเดือด เฮ้ยเพื่อนหัว เรียบร้อย
เพื่อนแม่งฮูฮาไปแล้วอุ้ยเขาเสือกสำเร็จ ตรงหลังตรงหลังนั้นเกาะแตกละ
วิ่ง
เฮ้ยมันสไลด์ลง
ก็แตก
ล้ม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  เขาจะโดนข้างหลังเสือกไหมวะ
เราเราต้องเข้าไปในรูนั่นน่ะ
เฮ้ยข้างหลังมี
นี่ไง หมอก็แตก สวย หลังหลังเข้าหลังเข้า
ก็แตกหมอก็แตกอีกรอบ
เธอบินหนีบินหนีบินหนี
หนีไม่ได้แล้ว
<laughs> แหม ไปเลยใส่นัว
ไปตรงไหน
ไปตรงมันเลยเออ
ไปตรงมันเลยนะ แต่จริงดิ
เฮ้ยขึ้นทางบนนี้ก็ได้ เฮ้ยมันมาใส่กันอยู่
ไปทางขวาไหม
เอานี่มานี่มานี่เออขวาขวาขวา <laughs>
เออ กูมาแล้ว
มาขวาไอ้เวน เอาเอาขึ้นไม่ถึงชิบหายละ
มันไม่ถึงมันถึงแค่นี้ เอาเอามัน เจ๊แค่หลายตัวจัดยิงทุกตัวเลยละกัน
จะตายจะตาย
อุ้ยข้างหลังข้างหลัง
ขำยิ่งวัน เอาระเบิดไปแดก มันโดดลงไปด้านล่าง อยู่ด้านล่างตามหน่อยตามหน่อย
ก่อแตกนะแต่กำลังตามอยู่
มันชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้านใน
เฮ้ยมันอยู่ข้างใน
ปล่อยแม่ง
เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็แตก จะตายจะตายเอาสวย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 
ลมแล้วลมแล้วลมแล้ว
สวย
ไหน
มันวาร์ปหนีไปไหนวะ
ใต้ใต้ดินปะ เอาไหม
เอา เจ็บอีนี่แหละอีนี่แหละโลบ้าโลบ้าโลบ้า
โอ้เขาไม่ อยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ต้องเอาเดี๋ยวตอดให้มันล้มก่อนนะคะ
ก็แตกตัวหนึ่งแอดก็แตก
เขาบินเขาบินนะเดี๋ยวเขาสแกน
แอชครัก อืม
สแกนมัน
โอเคก็แตก
แล้วก็ตัวตัวข้างล่างตัวนึง
แอดก็ต่อแตก ลุมเขาลุมเขาลุมเขา สวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปยิงเพื่อน กอดแทงกอดทอง
แตกแล้วจะแตกแล้ว สวย
นี่การสแกนของเขามันโกงจริง
<laughs> เขาไม่ได้มองสแกนเธอเลยจ้ะเมื่อกี้ <laughs> เอาแล้วเสียงแล้วเสียงไอ้วิ่งไอ้นั้นบักอะ มีคน
โอ้เจ็บ
เข้าบ้านก่อน เอาแม่งดิเฮ้ยข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
wraith น็อก
อยู่ไหน
น็อกอีก เหลือตัวเดียว เขา finish มันก่อน Come on bro
อยู่ไหน
อาสามป่ะ ก็แตกก็แตกก็แตก
ล้ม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 
สวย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  บนหลังคา
วันนี้
หลัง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 เอาหลังก่อนเอาหลังก่อน
อุ้ย
ก็แตก น็อก
เขาเขาหิว
ตายหมด